ทั้งสองคน
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่
เข้าเรือนจำพิเศษ
เพิ่งตื่น เพิ่งตื่น พูดจริงๆนะเพิ่งตื่น
ยองศาลระบุว่าพิเคราะห์
โอเค เรามาเล่นไอเดนกันอีกครั้งนะคะ เหมือนเดิม เลือกตัวละครยังไม่ได้อีกแล้วเหรอ
มีพฤติการหลังปล่อยตัว
เดี๋ยวฉันดูก่อน
ไปปราศัยที่มหาวิทยาลัย
ตัวที่ฉันเล่นได้ก็มีแค่นี้ เอ๊ะหรือจะเล่น อีอีฟ
เงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราว
อีฟ skin สวยขึ้น
มีหลักฐานเพียงพอ
อีฟ skin สวยขึ้นเล่นนะอีฟดีกว่า
จะก่อให้เกิดความวุ่นวาย
ลืมไปหรือเปล่า
ถือว่าผิดเงื่อนไขการปล่อย
เปลี่ยนมันอะ
ของศาลจริง แต่อย่างไร
ไป เหมือนเดิม
และอาชีพการงานของ
ผู้รอดชีวิต
ให้โอกาสกลับตัวดังนั้นศาลจึงใช้ดุลพินิจเพิ่มวงเงิน
มาเหมือนเดิมเลย เริ่มเกมมามันก็ต้องเร็วน่ะนะ ไปเริ่ม
ผิดเงื่อนไขปล่อยตัวชั่วคราว
มีเวลว่าหันมันจะโหด
ถอนการประกันตัว
มีเวลว่าหันมันจะโหด
แต่ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะว่านายภานุพงศ์
โคตรจะมีเวลเลยว่าหันมันจะโหดอะ
หลักทรัพย์เพื่อขอ
ไม่มีคนเล่นเป็นตัวช่วยเหลือใช่ไหม โอเค มีคนเล่นแล้ว ขอบคุณแม่ค่ะ
มนุษยชนนั้นศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานใน
เดี๋ยวนะ
คำร้องและคำคัด
เดี๋ยวนะ
เพิกถอนการปล่อยตัว
ฉันเล่นได้หมดทุกตัวเลยงั้นเหรอ
นะคะว่า
เอานายอีไปก่อนเดี๋ยวคนอื่นเขาอิจฉาแล้วมาวิ่งไล่ตบกูอย่างเดียว
มีเงื่อนไขที่ศาลกำหนดเอาไว้คือห้ามกระทำการ
เล่นอันนี้ไปก่อน
ลักษณะเดียว
เดี๋ยวถ้ามีคนอิจฉามาวิ่งไล่ตบกูอย่างเดียว
นี้อีก
หายเลยนะ
เนี่ยค่ะ แต่ศาล
ไหนดูซิเมื่อไหร่ฮันมันจะกดคะ
นายอานนท์ยัง
โอเคฮันกดแล้วแต่เพื่อนเมื่อไหร่มันจะกดวะเนี่ยฮะ
กล่าวหาว่าร่วม
เร็วๆ
แก่ประชาชนด้วย
กระลอกไหม
หรือวิธีอื่นใดอันไม่ใช่
เร็วระหว่างรอ ก็แป๊บหนึ่งสต็อปก่อน
จึงถือว่านาย
มาเริ่มเกมแล้ว
อนุญาตปล่อย
โอ้ย
ชั่วคราวค่ะ เมื่อวานนี้
ไปเหมือนเดิม
เข้าเรือนจำพิเศษ
ที่ยังหาเก่งไม่เจอก็ต้องเป็นไฟไปก่อนนะนะ ฮี่จะมองกล้องก่อน
ที่ศาลมีคำสั่ง
ฮัลโหลมีคนอยู่แถวนี้ไหมไม่น่ามีนะ
ทุกคนเราเดินมา
ไม่มีคนอยู่แถวนี้เลยอย่าจุดดีกันลูก
ที่นอกคุกของผมจบแล้ว
โอ้
ขอเดิมพันทั้งหมด
มีคนอยู่ไหมเรื่องมึงสิ
กันยายนนี้ช่วยยืนยันทีว่าเรามาถูกทาง
มันไม่มีคนอยู่ตรงนี้เลยนะก็ลอกนะลอกไปกันเถอะ
ไม้ระยองก็โพสต์
ปั่นไฟ
ระบุว่าขอให้ทุกคนสู้
ปั่นไป
แล้วเราจะพบกันที่
ใน ไม่รู้จำไม่ได้แล้วว่าไหนมันปั่นเร็วปั่นช้า
ร้องครั้งนี้
ฉันรู้เลยนะว่า
ประชาชนและรักษาไว้ซึ่งอุดมการณ์ประชาธิปไตย
ว้า
เขียนจด
ไปลูกเร็วๆรีบปั่น ก่อนที่มันจะลากเพื่อนไปตบตรงนี้
รู้ว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในสังคมปัจจุบัน
ถ้าเพื่อนเขาโดนตบแถวๆนี้หนูต้องรีบวิ่งนะลูกไม่ได้วิ่งไปช่วยเพื่อนวิ่งหนีเพื่อน
ใดคนหนึ่งเป็นเพียงการ
วิ่งหนีเพื่อนเขาไว้มันจะได้ไม่ต้องช่วยเรา
ผมเชื่อมั่นในตัวทุกคน
เอาส่งจดหมายให้กันเลยเหรอ
ทุกอย่างจะเดินหน้าต่อ ได้และจะพบชัยชนะตามที่เราต่อสู้มา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ
ในขณะที่เมื่อคืนนี้สอง
เจ็บแขนอีกแล้ว
ที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ ก็มีประชาชนซึ่งก็
ส่งไปรษณีย์ไปหาแกไม่ส่งให้หนูเล
มาเรียกร้องกับแกนนำนะฮะซึ่งเป็นกลุ่มสนับสนุน
ย เอ๊ะ
มาให้กำลังใจคุณอานนท์นำพา
เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
แล้วก็คุณไม้ภาณุพงศ์จาดนอก
เร
อีกช่วงหนึ่งก็จัดกิจกรรมอย่างที่เห็นนะครับ
็วๆ ถ้าทำมาตรงนี้จะว่าไงฮะอีไหนอี
ก็ เรียกร้องความยุติธรรมบริเวณประตู
เริ่มชักช้าเหลือเกิน
เรือนจำ ทั้งสอง
งั้นข้ามไปตอนที่ปั่นเสร็จเลยละกัน
ในรั้วโรงเรียนไม่ได้แต่ว่าทางโรงเรียนไม่อนุญาต
โอเคปั่นเสร็จแล้วเมื่อกี้เพิ่ง หนี หนีรันมา
ดังนั้นก็เลยแยกการปราศัยค่ะ
เอ้ยไม่ใช่
กลุ่มเตรียมอุดมปราศัยในรั้วโรงเรียนนะคะที่เห็นจากโรงเรียนอื่นก็ปราศัยกันอยู่ด้านนอกนะคะ
รันสิ วันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ลิ้นพันเก่งจริงๆปืนยิงพลุ
จนกระทั่งประมาณสักห้าโมงเย็นกลุ่มสปริงมูฟเมนต์ศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมอุดมก็เรียกร้องให้มีการเปิดโรงเรียนเปิดประตูเพื่อขอเข้าไปด้านใน
ปึ๊ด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 อ้าวเพื่อนเขาปั่นไวกันจังเลยวะ ไป อู้ได้สิ่งที่เราปรารถนา
แต่โรงเรียนก็ยังไม่อนุญาตเนี่ยค่ะ
ปรารถนาเลง
เมื่อวานก็สลับสับเปลี่ยนกันปราศัยนะคะ
ปั่นต่อเพื่อนมันปั่นไม่เสร็จ
ตัวแทนสปริงมูฟเมนต์บอกว่านักเรียนชื่นชอบด้วยชุดนักเรียนเตรียมอุดมยังบังคับให้ผูกโบสีดำสีผมดำ
อย่าปั่นเลยนะเพื่อนให้ปั่นไอ้แค่เนี้ย เฮ้ยเพื่อนมันโดนตบอีกแล้วคือเคี้ยวเรามันมีพื้นที่แบบอ่ะ
ผมเราสีน้ำตาลเข้มก็ต้องไปย้อมดำทำไมต้องถูกโรงเรียนกดทับอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
หันมองไม่เห็นด้วย อืม ปั่นไป
เนี่ยค่ะก็เป็นบรรยากาศ
ข้ามมันเดินไปเจอกันหน้า
นี้
ได้เวลาเปิดประตูแล้วล่ะทุกคน <laughs> ไป
ภูมิใจไทยนะคะ
ดูซิว่ามันจะมีใครมาแย่งร้านเราเปิดประตูไหม
เนี่ยมีการพิจารณาเรื่องนี้กัน
ไม่น่ามี
มีช่วงหนึ่งสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลคุณธีรชัยพันธุมาศ
ลดเสียงทีวีก่อนแป๊บหนึ่ง
อภิปรายค่ะว่าคนที่ต้องรับฟังปัญหานักเรียนนักศึกษาไม่ใช่กรรมาธิการชุดนี้แต่ต้องเป็นรัฐบาล
อุ้ยเพื่อนโดนหิ้วแล้ว
สามปนะคะระบุว่า
ไม่นะเพื่อนอย่ามาทางนี้สิยัน
ป พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไม่เป็นไรเราในเมื่อเรารักเพื่อนชาติรักเพื่อนเหลือเกิน
พอนุพงษ์เผ่าจินดา
แป๊บหนึ่งส่องก่อน อีฮันมันอยู่ตรงนู้น ปืนยิงผู้น่าจะช่วยได้แค่นัดเดียว เพราะมันมีนัดเดียว
รัฐประหาร ร่างกติกา
เฝ้านักใช่ไหม
มีสว
อยากเคลื่อนไหวหนูจะไปช่วยพี่เองค่ะ
ใครก็ได้ชนะเสมอดังนั้นจึงเป็นที่มาที่ทางคุณธีรชัยสสก้าวไกลใช้คำว่าเป็นที่มาของสามป ดังนั้นสามปต้องรับฟัง
ประตูเสียกอยู่ใกล้อีจิ๊บเอ๋ย
ค่ะ
เด้งดีๆ มีปืนยิงพุทธเอาเว้ย อุ้ยมันหลบ ไป ไป ไปค่ะเพื่อนค่ะ ไป ไปอีบุรุษไปสนิไปสิวะ ตามไหม มันไม่ตามกู ว้าย มันไม่มาทางนี้ ทางนี้มันเปิดประตูกันแล้วค่ะเพื่อนค่ะ ฉันจะรอจนกว่าเพื่อนมันจะออกไปหมดนะ เพราะฉันอยาก เพราะว่าเพื่อนมันเช็คแชร์กันนะมันขี้เกียจโล โอเคเราไปล่อหันให้เพื่อนอีกดีกว่า ปืน ปืนจะช่วยเราได้ดีกว่าเข็มฉีดยา ฉันเชื่อว่าอย่างนั้นมาตลอด อืม ไม่ได้ปืนแต่มีน้ำหอมนี่มันบ้าไปแล้วนะ ฟึบ กลับที่เดิมอู้เล่นน้ำหอมเล่น ฉีดน้ำหอมเย็นแล้วมันจะหนุกดี อ๋อ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เนียนสำหรับการซ่อนฮันเลยนะ อ้าว ฮันยอมแพ้ ไม่ต้องเสียเวลาหนีค่ะฮันอีฮันมันยอมแพ้ เล่นดีอยู่เพื่อน บาย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บายบาย ปิดสิ